ช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศหลังเกมกันบ้างนะคะ ไปติดตามบรรยากาศที่ลานพลาซ่าสนามกีฬาหัวหมากกับคุณวรันธรสมกิจรุ่งโรจน์และคุณชนะเดชพิรัตนมงคลกันเลยค่ะ
จบลงไปแล้วครับสำหรับ เก้าสิบ นาทีเกมระหว่างไทยกับไต้หวันชื่นมื่นเลยทีเดียวอึดอัดอยู่นาน
ค่ะ อึดอัดอยู่นานสุดท้ายค่ะก็มาได้อีกสองประตูนะคะทำให้ชนะไปสี่ประตูต่อสองเย
ครับ แบบนี้นี่แล้วแฟนๆที่เขามาชมกันที่นี่ที่จุดแฟนโซนโอ้โหยังไม่ไปไหนปักหลักกันอยู่ที่นี่ใช่ไหมพวกเราเอ้
้ คือ คือมาที่นี่นะรอจังหวะเฉลิมฉลองนาทีประวัติศาสตร์ของนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่กำลังจะก้าวเข้าไปหนึ่งก้าวแล้วสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสิบสองทีมสุดท้าย
เป็นไง ก็ใช่ สามแต้มนี้เป็นสามแต้มสำคัญสามแต้มประวัติศาสตร์จริงๆคุณผู้ชมครับสามคะแนนนี้แทบจะเป็นการการันตีการผ่านเข้าสู่รอบสามนั่นก็คือรอบสิบสองทีมสุดท้ายกับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับเป็นน่าจะเป็นอีกครั้งนึงล่ะสำหรับสิบสี่ปี
ค่ะ ค่ะ
ที่รอคอยกันมาอย่างยาวนาน
เดี๋ยวให้ข้างหลังตะโกนไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์พร้อมกัน
และนี่คือด้านหลังนี่ก็ อ้าวไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์เอ๊ ร่วมเชียร์กันแบบนี้สนุกสนุกนี่แหละครับเดี๋ยวเราจะรอวินาทีเฉลิมฉลองที่นี่
ใช่ค่ะ
จุดที่นี่คุณผู้ชมครับมีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวนี่มาแล้วโอ้โห นี่ครับ สามคะแนนสำคัญแล้ววันนี้เราทำได้นะโอ้โหแล้ววันนี้แฟนๆมากันเยอะจริงๆนะน้องพิชชี่นะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นความชื่นมื่นของคนไทยทั้งประเทศแล้วกันเพราะเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศส่งกำลังใจเชียร์ให้กับนักเตะทุกคนเพื่อเก็บสามคะแนนนัดนี้
ครับ โอ้โหบรรยากาศนี้มากันตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงบ่ายแล้วจนมาถึงตอนตอนนี้คุณผู้ชมสามทุ่มกว่าแล้วแล้วจะสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ยังคงอยู่กันต่อเพื่อที่จะเฉลิมฉลองนะกับสามคะแนนสำคัญที่สำคัญคุณผู้ชมยังต้องลุ้นกันต่อเพราะว่ายังมีอีกหนึ่งเกมที่เราต้องลุ้นก็คือการพบกันระหว่างไต้หวันกับอิรักถ้าหากผลเป็นใจ
ใช่ค่ะ จะแข่งขันกัน ถูกต้องจะแข่งขันกันในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะไต้หวันจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอิรักถ้าเกิดว่า
ครับ ถ้าเกมนั้นอิรักไม่สามารถชนะได้หรือแค่เสมอไทยเข้ารอบทันที
ถูกต้องเฮ้
ครับผมและนี่ก็คือการรายงานจากที่จุดแฟนโซนและยังตามเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อนะครับผมชนะเดชพิรัตนามงคลและคุณวรธรสมกิจรุ่งโรจน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ